ไข่เยอะอู้นี่เบิ่งไหม มีแต่ไข่เยอะๆมีบักหลายๆหางเนาะเดือนนี้
ไม่บอกอะไร เอลสออน
โอ้คักแท้คักว่าทุกคนเลย ครั้งแรกของอ้นเนาะที่ว่ามาเอามดไห้ ซื้อ เวลาซื้อแล้วเฮามันต้องได้แล่นตลอดที่แล่นได้แล่น สบายดีเด้อทักทายสบายดีเบิดสุคู่สุคนเนาะทักทายยามแลงเนาะมื้อนี้อ้นจะพาทุกคนเนาะไปไล่แง่ว่าซั่น <laughs> ไล่แง่นะทุกคนแง่อันเด้อเลยไปไล่แง่อันหังมดส้มว่าซั่นมาเฮ็ดอันก้อยกินมื้อแลงกับอันแกงเสื้อตบปลาข้อเยอะนะทุกคนเอื้อยอันข้าเจ้าอยู่ข้างเฮือนนี่เนาะตอนนี้เราก็ได้ย่างไปพูดแล้วเนาะอ้นนั้นฟ้าแท้ฟ้าว่าเกือบบ่ทันเนาะเพิ่นเอิ้นเซอร์ว่าไปเด้อเนี่ยไข่มดส้มก็เลยว่าทันได้ถงแป้งสิงคโปร์จะเอาไปเสิร์นลูกตัวมดส้มมันนะแล้วการนี้เอาไปเสิร์นหังมดส้มมันเนาะป้าบอกว่าหลายแล้วทุกคนเอาไปไล่แง่นำกันก็เนาะเพิ่นไปป้าเมื่อแล้วจังน้อยจิบ่ฮู้ทางไปนะกำลังทำการซอกไข่มดส้มเอาได้ข้ามไปนี่วะ ได้ ให้เจ้าไปก่อน
น้ำไหลอ้อมหมดเลยนะแถวนี้
เออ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 ระวังเด้อระวังเด้อก็
มามา
ระวังไม่ทางเด้อก็
แม่ใคร
โอ้พอจะมีแหงเอาไข่มดอีกเนาะทุกคน อันนี้ก็จะได้ข้ามน้ำข้ามภูผาข้ามทะเลเออ
ได้บ่
อันนี้ก็คือหางมดไห่เนาะทุกคน อยู่สูงอะแท้ว่าจะขึ้นเอาก็ขึ้นบ่ได้เนาะเพราะว่าคันขึ้นไปนี่ย่านบ่ได้กินมดไห่ซ้ำนะเนาะจิตกหันตายก่อนว่าซั่น
อู้ใครง่ายใครง่ายโอน
ไข่เนี่ยอู้นี่เบิ่งไหม มีแต่ไข่เยอะๆบักหลายๆ
เห็นบ่
เห็นเห็น มีบักหลายๆหางเนาะ
เจ้าฮู้จะอะไรบ่เนี่ย
เบิ่งแม่คักแท้คักว่าทุกคน มีแต่ไข่เยอะๆเบิ่งอัน เสื้ออันไข่มดไหอันกะออกแบบมาโดยเฉพาะเนาะ ต้องได้ใช้
เธอบ่ได้
ไม้นี่โคตรยาวเลยได้ทุกคนจริงได้นี่นี่ก็คือคนยักษ์เนาะเห็นแต่ทางหลังยาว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 อยู่บ่แม่นยาวเลยเด้อ
อ้ายนะ
ยาวอันหางมดไหเนาะพุ่นอยู่พุ่น อู้ไข่มดไข่มดแดงติ
หัวแดง
ไข่มดส้มไข่มดแดง ช่วงนี้กำลังแม่นฤดูกาลของมันเลยถ้าผู้เลือนดุมันบ่ขี้ค้านก็ได้กินเนาะพอได้อยู่ได้กิน
โอ้
มึงแม่คักแท้คักว่า เช้านี้แม่นมืออาชีพได้ซาว่านะ ถ้าว่าฮอดฤดูกาลบัดเลยนี่ต้องมาปราบก้อนหมู่โลด <laughs> เจบางอ่อนเพิ่นว่าต้องมาปราบก้อนหมู่โลดสันบ่นี่บ่ทันบ่ทันกินเนาะบ่ทันเขา
อุ้ย ยานกิน โอ้ยเห็นไข่หลายอ้น
ฮันแหละไข่หลายแท้หลายป่ะ
บอกว่า
ยั่วยั่วเลยมึงแม่ตกลงยั่วยั่วอยู่พุ่นจะเอาลงมาแล้วเนาะตอนนี้ อันนี้ก็คือผู้ยักษ์ของเรา
โอ้ย
<laughs> มึงแม่นี่เนาะทุกคน
เห็นไข่บ่ล่ะ อย่างพี่
ยั่วยั่วมีแต่แม่ว่าซั่นเอาไข่มันอยู่ใส่ละ
พี่พี่
อู้ไข่มันอยู่ลุ่มพื้นพุ่นเอากระด้งมาเสื้อก่อนเนาะ
เอากระด้งมากระด้งดิ
โอ้กระด้งอยู่นี่เออมันกัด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 
ตรงไหน
มดกัดแล้วเจ๊บางอ่อนจัดการอ้นจะเป็นมือกองก่อนตอนนี้
ไข่ไข่
เพราะว่าเศร้านี้ถนัดสุดเนาะเรื่องนี้
อู้ไข่บอกอะไร
เสื้อมึงดู ว้าวทุกคนมึงไหม คักแท้คักว่าเนาะ
เราบ่มีอัน
อันนี้เราเอาหางเดียวเนาะ
เราบ่มีอันซูนอัน
อู้เราลืมเอาอันถุงมาเสื้อ เวลาเสื้อแล้วเราก็จะเอาอันที่เลยก็ดูแป้งสิงคโปร์ป่ะ
แป้ง เออมาใส่ให้แม่มันไตออก
แป้งสิงคโปร์ เสื้อแม่มันไต่ออกเด้อทุกคนอันนี้คือเคล็ดลับของเจออนเพิ่นบอกว่า
แล้วก็บ่ให้ไข่แตก แล้วบ่ให้ไข่แตก
มื้อนี้อันอ้นบูฮูเอาเนาะอ้นก็เลยว่าอาศัยมาน้ำเศร้าอะนะเพราะว่าซาสิปันกินน้อยนึง
เออ ไปก้อยแมลง
<laughs> ไปเฮ็ดก้อยกินเพิ่นว่าแต่ว่าอ้นก็บ่เคยกินจักเทื่อเด้อก้อยมดแดงนี่เด้อ โอ้โอ้โอ้บอกแม่ทุกคนตัวมดกัดติโอ้โอ้ เอามาแล้วเศร้าก็สิฟาดฟาดแบบนี้เด้อ บ่แม่นว่าฟาดอันเลยได้ออันนี้
ให้ออก
อันฟาดเอาแม่มันออกแล้วเอาแต่ลูกมัน เพิ่นมีวิธีในการเอาเอาแป้งซะอีกบ่
อืม บ่ให้ละแป้ง ไข่ยังบ่ทันแน่กันเลย
แต่ว่ากันยังได้อยู่เนาะซำนี้เนาะ หางหนึ่งก็ได้อยู่ได้ซำนี้ นี่ ตอนนี้ก็กำลังทำการฟัดเนาะ
ต้องแม่นพระธาตุยางของโอน
อะไรเขาก็มีเอ้ยเขาว่าจะเอาแหละ
อืม อันนี้หันมาฟัดบ่ออก
เสื้อถุงยางว่ะหรือว่าเสื้อเลย แค่ว่ามาแล้วมาสิ่งจวดโลดอันนี้หางหนึ่งเขาก็ได้ประมาณนี้แหละ มีแต่ไข่ไข่เยอะๆหมดไหม
อืม
แซ่บขนาดเนาะ ทางไหน เอาหน่วยไข่มันไปซื้อทุงแบบนี้นะทุกคน อันนี้ก็เป็นหางที่สองแล้วเนาะทุกคน
โอ้ย
มึงแม่อู้ไข่มันยั่ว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 อยู่นั่นน่ะคัดก็เออเออตัวมดแม่มันนี่ก็กัดแท้กัดว่าเนาะ
บ่ เยี่ยมมันเอานะ
ท่านบ่อยากกินไข่มดอันส้มมื้อนี้นี่บ่ทันมาฮอดพี่ซ้ำ
บ่ว่า
<laughs> เพราะว่าแล่นนำเขาเจ้าเด้ <laughs> ตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแรงแล้วเนาะแสงตะเวนก็ส่องหน้าผากก็แท้ว่า มันเหมาะแก่การเอาไข่มดแดงติไข่มดแดงยามแรงเนาะ ตัวนี้ก็หลายอยู่เนาะ ถ้าทุกคนอยากรู้ก็เบิ่งแนวนี่เนาะวิธีเอาไข่มดแดงอยู่ทางพี่เขาจะเอ็ดแบบนี้ เตาะแท้เตาะว่าได้เตาะจนมันเจอว่าไข่มันนี่บ่เหลือจักหน่วยแล้ว หรือว่าจีเอ็ดจงไว้ในนึงก็ได้เด้อไว้ให้มันออกแม่แพร่พันธุ์เนาะ ปีหน้าจึงได้กินอีก
โอเค
โอเค ลงมาแล้วเนาะตอนนี้เรามาเบิ่งว่าหังนี้จะได้หลายซ้ำเลย
อันนี้
เออ นี่เนาะตอนนี้เจออนกำลังจะทำการทอกหังที่สองเนาะทุกคนมาเบิ่งว่ามื้อนี้เจจะได้ หลายซ้ำหางเมื่อกี้บ่วู้บุกไหม คักแท้คักว่า อันนี้ก็คืออันแม่มัน
แม่มัน
แม่มัน ตอนนี้เรามาเอาแม่มันออกก่อนเนาะ เพื่อจะได้เอาแต่ลูกมันว่าซั่น บัดนี้ก็เจออนก็เอาเคล็ดบลับมาบอกเนาะนี่ก็คือเคล็ดบลับของเจออนเนาะเวลาเอาแม่มันมาทอกแล้วเจ๊ก็จิทอกอัน
แป้ง
แป้งแป้งสิงคโปร์ติ
เออ
เซอร์หน่อยหนึง
อืม
เบิ่งแม่คักแท้คักว่าทุกคนเอ้ยเอาสองหางนี่เหลือกินเลยมึงไหม
เออ
ซูมเข้าไปใกล้ๆ
เอานี่ก็ได้
ช่วงนี้จะมีหลายหลายเนาะตัวมดอันหางมดหาส้มนี่นะทุกคนเอาไปแกงเสื้อตัวปลาข้อเยอะแห้งแซ่บเอาไปเอ็ด ก้อยกินก็แซ่บ อาหารแบบบานๆแบบลาวๆเฮานี่แหละเนาะ อันนี้ก็คือคนเอาของเฮา นี่ <laughs> ให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าความยาวของไม้นี่ซ้ำเลยจึงจะเอาแบบสะดวกสบายนะพุ่น จนให้มันสุดปลายไม้พุ่นแล้วเนาะป้าหามาเบิ่งทางพี่
ใหญ่
พุ่น อันนี้ก็จะเป็นทางที่สาม ที่จริงต้นไม้นี่จะสูงๆเนาะอ้นซูมเข้ามาใกล้ๆให้ทุกคนเบิ่งนำกันอยู่ทางพี่ข้าเจ้าจะเอาแบบนี้เนาะทุกคน อันวิธีเอาไข่มดส้มมดไห่นะ บ่ได้ยากเนาะมีแต่เอาเปล่าเอาหน่วยหนึงเนาะมาตัดเอาเครื่องนึงแล้วก็มายิบเอ็ดอันเสื้อไข่มดนะแล้วก็เอาไม้ไผ่ยาวเท่าเลยแห่งดีนะไปเลือกเอาตัวยาวสุดเลยมามัดเสื้อเอ็ดเป็นวงมนแล้วก็ไป ส่วนเอาส่วนเอาโลดเนาะมักหางเลยนะ ความยาวของไม้ก็จิประมาณนี้แหละทุกคนยาวได้เท่าเลยแห่งดีเนาะ กำลังเอาลงมาแล้ว พุ่นนะ
ได้อยู่อ่ะ
ได้บทตัวนี้
อู้นกไอ้นี่ได้หลายนก
ไอ้นี่ใส่เบิ้ง เบิ้งดู อู้
ได้หลายอันนี้นะ
แม่ ทุกคน มีแต่ไข่เยอะๆนึงเนาะ
อืม
คิดว่าจิบ่มีมันบ่ตัวนี้ แกงเสื้อปลากระแซบเลยเนาะ
มาแดะบุรีปลาคอ
ปลาปลากระซังก็เป็นนะ ปลานิล
อืม เห็นแล้วสะออนบ่
โอ้คักแท้คักว่าทุกคนเลย ครั้งแรกของอ้นเนาะที่ว่ามาเอามดไทย สำหรับปีนี้
มดแดง
<laughs> บ่ปกติก็บ่ค่อยได้มาเอาดอกเพราะว่าบ่ฮู้เอาดอก มื้อนี้อันมี เขาเจ้าพามาเอา
นับได้อ้นนับได้ที่จับแลน
ยับยับเนาะ วิธีการเอาอันลูกมันนี่ก็ต้องได้จับแล่นไปแล่นมาเนาะทุกคนบ่แม่นอันเลยให้แม่มันออก <laughs> สันบ่เอาแม่มันออกว่าระวังจะโดนเนาะอ้นกระโดนมาหลายลูกแล้ว <laughs> เสื้อจะได้กินไข่มดไทยมันก็จะลำบากคัดปานนี้แหละ
สะออนเนาะ
แม่นผู้เริ่มมาเอา จังหูเนาะ แต่ว่าคักได้ทุกคนมาเอานี่ มันมันแบบว่ามันตื่นเต้นดีนะ
อะไรสะออนเนาะ
มันต้องได้แล่นตลอดที่แล่นไปแล่นนะ
ฮดฮด
ต้องได้ย้ายบอนติ๊กติ๊กดิจนแม่มันจิมืดพุ่นแหละ
ฟ้าลมจะมือสวยเนี่ย มือสวยแม่จะค่อยเอาง่ายมือสวยให้เอาง่าย
ตอนเช้าเตี่ยวง่ายเออ
บ่ตอนเช้ามีน้ำหม้อ
เออเอาต้นสวย
ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงเออ
ต้องมีเวลาในการเอาอีกป่ะ
เออ เมื่อแรกในนี้มันคาบไข่มันก็
อืมมันมันบ่อยากปล่อยเนาะ
อืม มันไม่อยากปล่อยไข่มัน เราฟาดมันก็บ่ออกนะ
นั่นแหละ
มันคาบไข่มัน เอาไว้แห้งบ่เอาโอน
เออต้องได้ใจเอา
อืม
ไข่มดแดง
อ๋อเขาที่ได้ไปไล่ ไปไล่บอลแล้วมันขี้เกียจเวลานะ
สวยรวยสายละ เอาจะชอกเส้นนี้เลยนะทุกคน
อืม
ชอกเส้นถุงยางนี่เลย เพราะว่ามื้อนี้ท่านฟ้าโพดเล่นมาเลยบ่ได้เอาอันเซอร์มา เอาเสื้อถุงยางเพื่อป้องกันบ่ให้ตัวแม่มันออกเนาะ เฮ็ดอันนี้แล้วก็มัดจวดเลยเอาเซินมันจิออกโลดแบบนี้เนาะโอ้นี่ ได้หลายเติบประมาณ เกือบโลนึงแล้วได้นี่ซ้ำนี้เนาะ ไปไปต่อ ตอนนี้เราก็กำลังจิไปซอกหางมันอีกเนาะสิไปเอาทางเลยพูดเพื่อนว่าเพื่อนมาสังเกตการยังมีอีกอยู่ทางนั้น ไปซอกเอาอยู่ทางนี้แบบนี้
บ่ได้พลาดได้โอน
เออ มาแต่จับกองมาลาดล้มซื่อลงนี่เนาะ
ตัวนี้มันจะมักมันแคมน้ำแล้วมันมันแค่ง่ายเด้มันได้กินน้ำ
เออ ถ้าว่ามาเอาหม้อแคมน้ำแห้งคักบ่
เออไข่ง่าย
ไข่เยื่อแห้งว่าซั่น
มันได้กินน้ำเด้
เออ ปรุมปรุมเปรียมเปรียมอยู่นี่เด้
ของเสียง
แม่นบ่
แม่นแต่ว่าซีเบิ่งซอกทางเข้ากันดิ
ไปเอาทางนั้นนะ ตอนนี้ก็กำลังจะทำการเอาสังหารอีกหางหนึ่งเนาะ เห็นแล้วแต่ว่าหางนี้อยากมีความยุ่งยากสับสนแดดจักหน่อยหนึ่งแต่ว่าต้องใช้ความพยายามเนาะทุกคน ความพยายามอยู่บนหรือความพยายามอยู่บนนั้นค่ะวะ <laughs> หางซ้ำ
ห่างโอน โอนห่างโอน เออ
เอา
มันต้องมีห่างด้วย
ตายหางบังเยอะหาง หางกับเปล่าหางมือมาเบิ่งหางนี่ว่าจิ มานบ่
เอาเลย เอาละ
เอ้าเอาแล้วว่ะ
เออ
หางนี่บ่มานเนาะเขาเอาไปก่อนเรียบร้อยแล้วเหลือแต่หาง
บ่มี
<laughs> มีแต่หางบ่มีแม่บ่มีไข่
บ่มี ได้หอยไม้กับเจ้าตัด
บังเอิญว่ากายมาทางนี้เห็นมักกะทันต้นหนึ่งปิดบ่ถึงสูงโพด อันนี้ก็คือไข่มดแดง ผลงานของมือแรงนี่เนาะ ได้หลายพอสมควร เอามาจวดเมนูไข่มดแดงนำกันเนาะ สำหรับตอนแรงมื้อนี้ นี่ก็คือเมนู ทำอิฐของเฮาเนาะ แกงไข่มดส้มเสิร์ฟกับตบปลาเนาะทุกคน อืมนี่ มดส้ม แม่มันพร้อมด้วยเนาะแกงเสื้อเนี่ย แซ่บๆพี่น้องมากินข้าวแรงนำกันเด้อ